มื้อนี้กินไรดี เราจะไปกินข้าวหน้าด้งสไตล์ญี่ปุ่นกันที่ร้าน Kofuku นะครับ วันนี้ผมกินที่ The Mall Lifestyle Bangkae ครับ ร้านนี้นะครับเป็นข้าวหน้าด้งนะครับ ก็คือมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าปลาแซลมอนหน้าหมูทงคัตสึหน้าเนื้ออะไรต่างๆมีอยู่หลายหลากหลายเมนู แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นแค่ชุดละ100กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยผมว่า ก็อิ่มแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นราคาต่างๆนะครับ นี่คือหน้าตาเมนูตอนนี้เขามีโปรโมชั่นปลาแซลมอนนะครับซาซิมินี่99 บาทเองเรียกว่าโอ้โห ราคาไม่แพงดูนะครับ น่ากินดีนะครับ นี่คือราคาเมนูต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมมากินในเซ็ต ราคา 239 บาทนะครับ เซตพรีเมียมสเต็กแซลมอนอิคุระนั่นเองนะครับ ที่อยู่มุมซ้ายด้านล่างของเมนูนะครับ 239 บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญเนี่ยเวลาที่เราระหว่างที่เรารออาหารเขาจะมีเป็นออเดิร์ฟนะครับเป็นเกี๊ยวแผ่นเกี๊ยวนะครับซอยแล้วก็ทอดมากรอบๆราดด้วยมายองเนสกินเล่นเพลินๆนะครับระหว่างรออาหารร้านนี้อาหารไม่นานนะครับแต่ว่าราคาอาหารเนี่ยยังไม่รวมเครื่องดื่มนะเครื่องดื่มก็จะมีทั้ง refill แล้วก็จะมีทั้งน้ำเปล่าที่เป็นขวดด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสั่งเห็นไหมครับมาแล้วนะครับรออาหารไม่มานะครับไม่เกิน10นาทีเพราะก็จะทำใหม่ทุกจานนะครับมาแบบหอมๆเลยครับเนื้อเนี่ยย่างมาสุกกำลังดีนะครับในเซตเนี่ยก็ประกอบด้วยข้าวนะครับสเต็กแล้วก็สเต็กเนื้อแซลมอนแล้วก็ไข่อิคุระเมื่อกี้นะแล้วก็จะมีข้าวปั้นนะครับข้างในเป็นไส้ ปูอัดด้วยนะแล้วก็จะมีพวกวาซาบิอะไรต่างๆนะครับเครื่องเคียงซุปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมาแบบเรียกว่าครบเซตเลยนะครับในราคา 239 บาท แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินแบบไม่เกิน100กว่าบาทก็มีนะครับและที่สำคัญในเซตเนี่ยคุณเห็นไหมครับด้านล่างนะครับทามาโกะยากิหรือว่าไข่หวานนั้นย่างมาแล้วปั๊มตาล้ามาด้วยสวยงาม อันนี้คือจะเป็นไข่ดองนะครับแล้วก็มีเนื้อปลาแซลมอนไข่ปลาแซลมอนอิคุระนี่เป็นไข่แท้ๆเลยนะครับรวม กับเนื้อย่างที่เป็นเนื้อสเต็กย่างเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าย่างสุกมากำลังดีนะครับเป็นแบบ medium rare นะไม่เหนียวเลยนะครับตัวข้าวก็มีความเป็นข้าวญี่ปุ่น แล้วก็มีการปรุงรสมาแล้วนะครับตามสไตล์ข้าวหน้าด้งแบบญี่ปุ่นครับ เนื้อปลาแซลมอนเนี่ยมีความสดฉ่ำนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลยส่วนเนื้อสเต็กเนี่ยย่างสุกมาแบบ medium rare นะครับสุกกำลังดีเลยทานแล้วไม่เหนียวเลยนะครับหอมอร่อยนะครับส่วนตัวข้าวปั้นเนี่ยก็เรียกว่าข้างในเนี่ยไส้เป็นไส้ปูอัดเรียกว่ารสชาติมาดีเลยนะชิ้นแบบกำลังพอทานนะครับโอ้โหปั้นออกมาได้ดีนะแล้วก็รสชาติดีด้วยครับตัวข้าว โดยรวมเนี่ยในเซตเนี่ยผมว่าอร่อยเลยนะและราคาที่สำคัญร้านนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเริ่มต้นแค่100กว่าบาทเท่านั้นจานนี้239 บาทเนี่ยเรียกว่าไม่แพงในส่วนตัวไข่อิคุระนะครับหรือว่าไข่ปลาแซลมอนเนี่ยเป็นไข่ปลาแซลมอนแท้ด้วยนะครับเรียกว่าโอ้โหคุ้มมากในราคานี้ ส่วนนี้ทามาโกะยากิหรือว่าไข่หวานนะครับอันนี้เขาจะย่างมาอย่างดีนะครับ คอกเก้ชีสบอลนะครับตัวชีสข้างในเรียกว่าเยิ้มเลยนะครับเวลากัดออกมานี่ขนาดผมถ่ายคลิปสักพักแล้วนะครับแล้วก็ค่อยทานเนี่ยโอ้โหยังเยิ้มเยิ้มแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าโอ้โหมาร้านนี้ก็เรียกว่าประทับใจนะครับสำหรับในการกินครั้งแรกของผมนะส่วนร้านนี่ก็มีสาขาอยู่ตามห้างนะครับก็ลองไปเข้าในเพจ Facebook ดูนะครับว่าเขามีสาขาไหนบ้างแต่วันนั้นที่ผมไปทานเนี่ยก็คือที่เดอะมอลล์บางแคนะครับหรือเดอะมอลล์ไลฟ์สไตล์บางแคนั่นเองนะครับอยู่ชั้น 3 ข้างบนเลยนะเรียกว่าถ้าเกิดใครมาแล้วไม่รู้จะทานอะไรนะครับมาห้างนี้ Kofuku เป็นร้านข้าวหน้าด้งสไตล์ญี่ปุ่นอีกร้านที่น่าสนใจครับสำหรับคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อยากทานอะไรอร่อยราคาไม่แพงคุ้มค่าร้านนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดี